Rebirth Apocalypse ระบบแห่งการเอาตัวรอด ตอนที่ 7 จุดเริ่มต้นของบ้านใหม่ ภายในรถ 0:30 น.หลังจากรวบรวมเสบียงจากซูเปอร์มาร์เก็ตได้สำเร็จเหยียนและซ่งอวีก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาสถานที่พักพิงถาวรพวกเขารู้ดีว่าการอาศัยอยู่บนรถตลอดไปไม่ใช่ทางเลือกที่ดีโดยเฉพาะเมื่อซ่งอวีกำลังตั้งครรภ์ ซ่งอวีเอนตัวพิงเบาะถอนหายใจออกมาเบาๆเหยียนเราจะไปหาบ้านที่ไหน เหยียนครุ่นคิดก่อนจะเอ่ยขึ้นเราต้องหาสถานที่ที่ปลอดภัยอยู่ห่างจากเมืองและสามารถตั้งรับซอมบี้ได้ง่าย ซ่งอวีพยักหน้าบางทีเราควรมองหาบ้านในแถบชานเมืองอาจจะมีบ้านร้างที่พอใช้เป็นที่หลบภัยได้ เหยียนหันไปมองซ่งวี่ดวงตาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนฉันจะหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดให้เรา ซ่งอวีสบตากับเขาใบหน้าร้อนเผาขึ้นมาทันทีแม้ว่าตอนนี้จะเป็นวันสิ้นโลกแต่ทุกครั้งที่เหยียนพูดแบบนี้หัวใจของเขาก็เต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ เหยียนเอื้อมมือไปกุมมือของซ่งอวีไว้เบาๆซอโซ่ไม้เอกงองูอวีฉันสัญญาว่าฉันจะปกป้องนายกับลูกของเราให้ดีที่สุด ซ่งอวีเม้มปากแน่นก่อนจะพยักหน้าเบาๆแล้วบีบมือของเหยียนกลับฉันเชื่อนาย ภายในรถคืนนั้นแม้ว่าโลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความตายแต่หัวใจของพวกเขากลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เช้าวันรุ่งขึ้น 7 นาฬิกา หลังจากขับรถมาตลอดทั้งคืนพวกเขาก็เดินทางมาถึงเขตชานเมืองบ้านเรือนแถวนี้ถูกทิ้งร้างบางแห่ง ถูกทำลายบางแห่งยังคงสภาพดีแต่เต็มไปด้วยซอมบี้ เหยียนจอดรถก่อนจะหันไปหาอีกฝ่ายเราต้องลงไปสำรวจ ซ่งอวีพยักหน้าแต่นายต้องคอยระวังด้วย เหยียนหัวเราะเบาๆก่อนจะโน้มตัวเข้าไปใกล้ซ่งอวีแล้วจูบเบาๆที่หน้าผากแน่นอน ซ่งอวีเบิกตากว้างก่อนจะรีบเบือนหน้าหนีใบหน้าแดงระเรื่อไปได้แล้ว เหยียนหัวเราะเบาๆก่อนจะลงจากรถและเริ่มสำรวจบ้านละแวกนี้ ติดตามตอนต่อไป Rebirth Apocalypse ระบบแห่งการเอาตัวรอด ตอนที่ 8 อุปสรรคแรกของการหาที่พัก หมู่บ้านร้าง 7:30 น.ซ่งอวีและเหยียนเดินสำรวจบ้านละแวกนี้หลังจากขับรถมาไกลพอสมควรพวกเขาก็เจอเขตที่อยู่อาศัยซึ่งดูเหมือนเคยเป็นหมู่บ้านหรูมาก่อน บ้านส่วนใหญ่เป็นหลังเดี่ยวมีรั้วรอบขอบชิดถ้าหากซ่อมแซมและเสริมป้องกันมันอาจจะกลายเป็นที่พักที่ปลอดภัยได้ ถ้าเราเลือกบ้านหลังไหนสักหลังแล้วเสริมกำแพงกับดัดแปลงประตูให้แข็งแรงขึ้นมันก็น่าจะเป็นที่พักที่ดีได้ ซ่งอวีเอ่ยขณะมองรอบๆเหยียนพยักหน้าใช่แต่เราต้องแน่ใจก่อนว่าที่นี่ไม่มีซอมบี้ซ่อนอยู่ ซ่งอวีพ่นลมหายใจเบาๆแบบนี้ก็ต้องสำรวจบ้านทีละหลังเลยสินะ นายรออยู่ตรงนี้ฉันจะเข้าไปตรวจดูเอง ซ่งวี่ขมวดคิ้วไม่เอาฉันไปด้วย เหยียนจ้องหน้าเขาก่อนจะถอนหายใจยอมแพ้โอเคแต่ถ้ามีอะไรผิดปกติให้นายถอยไปทันทีเข้าใจไหม ซ่งอวีพยักหน้าเข้าใจแล้ว บ้านหลังแรกที่พวกเขาเลือกสำรวจเป็นบ้านสองชั้นหลังใหญ่ประตูหน้าถูกเปิดแง้มไว้อย่างน่าสงสัย เหยียนหยิบมีดขึ้นมา มืออีกข้างผลักประตูเบาๆเสียงเอียดอาดดังขึ้นก่อนที่แสงแดดจะสาดเข้าไปภายในบ้านที่มืดสนิท กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งออกมา ซ่งอวียกมือขึ้นปิดจมูกแค่กลิ่นก็รู้แล้วว่ามีบางอย่างตายอยู่ข้างใน เหยียนพยักหน้าก่อนจะก้าวเข้าไปอย่างระมัดระวังพื้นบ้านเต็มไปด้วยรอยเลือดแห้งและรอยเท้าเปื้อนเลือดพวกเขาค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปยังชั้นสอง ทันใดนั้น แครก เสียงขยับของบางอย่างดังขึ้นจากในห้องนอน เหยียนชะงักก่อนจะออกคำสั่งเสียงเบาซอโซ่ไม่เอกงองูอวีถอยไปก่อน ซ่งอวีพยักหน้าและถอยไปยืนข้างผนังเหยียนค่อยๆบิดลูกบิดประตูก่อนจะผลักประตูเข้าไป ทันใดนั้น แห่กก ซอมบี้ตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาทันที เหยียนสะบัดมีดฟันเข้าที่คอมันทันทีเลือดสีดำสาดกระเซ็นซอมบี้ตัวนั้นดิ้นทุรนทุรายก่อนจะล้มลงกับพื้นและแน่นิ่งไป ซ่งอวีรีบวิ่งเข้ามาหานายโอเคไหม เหยียนพยักหน้าแค่ตัวเดียวคงไม่เป็นไร แต่ทันใดนั้น เสียงคำรามดังมาจากห้องข้างๆให้ตายเถอะเหยียนกัดฟันดูเหมือนเราจะไม่ได้โชคดีขนาดนั้น เสียงฝีเท้าเริ่มดังขึ้นก่อนที่ประตูอีกบานจะถูกกระแทกจากด้านในอย่างแรง ซ่งวี่จับแขนของเหยียนแน่นเราจะเอายังไงดี เหยียนขบคิดก่อนจะตอบถ้ามีซอมบี้เยอะเกินไปเราต้องออกไปจากที่นี่ก่อน พวกเขาจะสามารถหนีออกไปได้หรือไม่ ติดตามตอนต่อไป